สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปความรู้นะครับจาก DwThai.com Training นะครับนะฮะ คลิปที่ท่านกำลังติดตามรับชมอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Clip on Demand นะครับก็คือเป็นโครงการที่ จัดทำคลิปตรงตามความรู้ความต้องการของท่านนะฮะอยากรู้เรื่องอะไรสามารถติดต่อเพื่อให้จัดทำคลิปตรงตามความต้องการของท่านได้นะครับนะสำหรับในเนื้อหาในส่วนนี้ก็เป็นเนื้อหาในส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของ Dreamweaver Database นะครับนะฮะโดยมีน้องผู้ชายคนหนึ่งติดต่อเข้ามานะครับนะเขาต้องการกำหนดระดับของสมาชิกให้มีการแสดงข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับผมนะทีนี้นะครับก่อนที่ไปดูเนื้อหาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเท้าความสักนิดนึงนะฮะ นะความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะมาดูเนื้อหาในตอนที่พูดถึงการกำหนดระดับสมาชิกเนี่ยนะครับนะคุณต้องเคยดูคลิปทุกคลิปของ DwThai.com ที่เกี่ยวกับการสร้างระบบสมาชิกมาก่อนนะครับนะเพราะว่ามันจะอ้างอิงจาก ระบบเดิมที่คุณทำไว้แล้วนะครับนะแต่มันยังไม่มีการกำหนดระดับสมาชิกนะครับนะ อันนั้นคุณต้องตามกลับไปดูนะวิธีตามกลับไปดูทำยังไงก็ไปที่ YouTube นะครับ /DWThai นะครับนะเข้าไปติดตามได้แล้วก็ลองไปเลือกเนื้อหาดูนะก็ไป youtube.com/dwthai นะครับเข้าไปแล้วก็จะเจอคลิปทั้งหมดของ DW Thai นะครับแล้วคุณก็ลองเลือกดูว่าอันไหนที่มันเขียนว่าระบบสมาชิกหรือคำว่าสมาชิกอะไรเงี้ยนะฮะก็ดูให้ครบนะครับ นะเพราะว่าเนื้อหาอย่างที่เคยพูดมาเกือบทุกคลิปก็คือเนื้อหาของคลิปจาก DW Thai มันเป็นชุดการเรียนรู้ใช้คำว่าชุดนะครับนะชุดการเรียนรู้ก็หมายถึงว่า คุณต้องเรียนเป็น step step นะจะเรียนคลิปใดคลิปหนึ่งไม่ได้เพราะว่าแต่ละคลิปมันเกี่ยวโยงผูกพันกันไปหมดนะมันก็เหมือนกับว่าคุณไปเรียนคอร์สในอะไรเอ่ยในสถานที่อบรมหรือในสถาบันการศึกษาเนี่ยคุณต้องเรียนอะไรเอ่ยสัปดาห์ที่1มาแล้วมาเรียนสัปดาห์ที่2อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งความตั้งใจของผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยนะครับนะเนื้อหาของเราจะเป็นเรื่องการกำหนดระดับสมาชิกและให้มีการแสดงข้อมูลที่แตกต่างกันโดยน้องที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเขาส่งรูปภาพอันนี้มานะครับเขาต้องการทำแบบนี้ก็คือสมมุติว่าเข้ามาเป็นแอดมินเนี่ยนะฮะจะมี option ตรงนี้แสดงนะฮะก็คือแอดมินสามารถลบแก้ไขอะไรได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดสมาชิกทั่วไป login เข้ามาเนี่ยจะเห็นเฉพาะข้อมูลไม่มีอะไรเอ่ยไม่มี option ให้แสดง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการอะไรเอ่ยแสดงข้อมูลที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งคุณอาจจะเอาไปประยุกต์ ทำระบบสมาชิกที่ต้องการให้แสดงข้อมูลแตกต่างกันสำหรับระดับสมาชิกที่มันมีมากกว่า1ระดับสมาชิกก็ได้นะครับนะโดยดูคลิปนี้เป็นไกด์นำทางนะครับนะฮะโอเคนะฮะอันนี้เราน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าเราจะทำอะไรกันในคลิปนะครับโอเคนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยกลับมาที่โปรแกรม Database ของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ไฟล์นี้นะครับก็คือไฟล์ login 1ไฟล์นะครับแล้วก็ไฟล์อื่นอีกนะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราจะทำอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่ <coughs> เราจะไปทำการอะไรเอ่ย ทำการสร้างตามเนื้อหานี้ได้เนี่ยในฐานข้อมูลของเรานะฮะต้องมีการกำหนดข้อมูลระดับของสมาชิกก่อนนะเพราะว่าคลิปที่ผมทำมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยมันยังไม่มีการกำหนดระดับสมาชิกในฐานข้อมูลนะฮะฉะนั้น ผมไปที่อะไรเอ่ย Database นะจากนั้นคลิกไปที่ตารางที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลสมาชิก <coughs> ซึ่งในที่นี้นะครับนะ ของผมก็คือตาราง Admin System นะครับ Admin System นะฮะของผมมีอยู่2 user นะฮะเพราะว่าอะไรเอ่ยการ test ระบบนี้ต้องใช้อะไรเอ่ย2 user ก็คือ user ที่เป็น admin แล้วก็ user ที่เป็นสมาชิกทั่วไปนะฮะ แล้วก็สังเกตนะครับในฐานข้อมูลเนี่ยนะฮะผมกดที่ structure นะครับ มันยังไม่มีอะไรเอ่ย field ข้อมูลไหนเลยที่บอกว่าเป็นระดับสมาชิกระดับอะไรเห็นไหมฮะ <coughs> ฉะนั้นก็ต้องเพิ่มด้วย นะผมเพิ่ม field เข้าไปใหม่วิธีการเพิ่ม field ก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ add 1 column นะครับนะพิมพ์เลข1ไปเราจะ add field ข้อมูลหรือคอลัมน์ไปอีก1นะครับกด go ครับ นะฮะ จากนั้นนะครับนะผมทำการอะไรเอ่ย นะผมก็ทำการตั้งอะไรเอ่ยชื่อ field ข้อมูลนะฮะขอขยายแป๊บนึงนะ ขอ refresh ก่อนนะ ขอขยายแป๊บนึงนะครับนะฮะแล้วก็ กดที่ structure นะครับกดที่ structure ก่อนนะครับถึงจะมี add ตรงนี้นะครับกด add 1นะครับกดปึ๊บ ได้อย่างนี้นะครับนะโอเคชื่อ field นะครับชื่อ field ผมตั้งชื่อว่าuser type แล้วกัน ก็คือประเภท user นะ user type นะครับ user type ในที่นี้ผมเอาแบบง่ายๆ และการสื่อสารตรงๆไม่ต้อง encode decode นะครับนะ ผมเอาเป็น วาชา นะฮะวาชาในที่นี้ เอาแบบนี้แล้วกันเอาให้มันดูเป็นจริงเป็นจังสักหน่อยนะเอาเป็นdata type เป็น ตัวนี้แล้วกันนะอ่านออกเสียงภาษาไทยง่ายๆนะครับจะได้จำกันง่ายๆก็คือ ตัว enum นะซึ่งเป็นข้อมูลแบบเซตนะครับนะผมใช้ตัวนี้นะครับนะ enum นะฮะ นะทีนี้ใส่ลงไปสมมุติว่า level มี2 level นะก็คือมีอะไรเอ่ยมี admin กับ user นะ admin กับ user ตรงนี้ใส่ตรง range value ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นข้อมูลลักษณะแบบเซตนะฮะ type เป็นแบบเซตเนี่ย ก็คือพวก enum พวกเซตเนี่ยนะใส่แบบนี้นะครับนะ default นะครับ ประกาศไปว่า default as define นะ default คือ user นะ default user นะครับ จากนั้นนะครับกด save นะเมื่อเพิ่มอะไรเอ่ย user type ได้แล้วเนี่ยเป็น enum แบบนี้นะครับนะ ใครดูไม่ทันกด pause นะครับนะ เป็นลักษณะนี้นะครับนะ จากนั้นนะครับนะ กดไปที่ browse ครับ สังเกตไหมครับ ตรงนี้มันจะได้เลยเป็น user ทุกอันเลย เพราะว่าเมื่อกี้เรากำหนดว่าอะไรเอ่ย field user type เนี่ยเป็น default ก็คือเป็น user นะฮะ แต่ทีนี้การ test ระบบเนี่ยนะ ตามที่เราเห็นเนี่ยต้องมีแอดมินคนหนึ่ง user คนหนึ่งถึงจะ test ได้นะครับนะ ฉะนั้นผมเปลี่ยนชื่อตรงแอดมินตรงนี้นะฮะนะ ผมเปลี่ยนครับ edit ครับนะ เป็นแอดมินครับ ติ๊กให้เป็นแอดมินนะฮะนะแอดมินกับ user ได้มาจากไหนครับ ได้มาจากที่เราเพิ่ม field user type เมื่อสักครู่นะ ติ๊กเป็นแอดมินนะฮะนะทีนี้เราก็มีอะไรเอ่ย ข้อมูลเรามีแอดมินกับ user แล้วนะแอดมินกับ user นะฮะ ก็คือแอดมินเนี่ย user เป็นแอดมินนะฮะสำหรับอะไรเอ่ย user ก็เป็นอะไรเอ่ย user เดี๋ยวผมขอ edit นิดนึงแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆนะ เป็น user 1แล้วกันนะนะเป็น user นะครับนะดูข้อมูลใหม่นะฮะ มี user คนหนึ่งนะ user name เป็น admin เป็น admin นะ type เป็น admin user name เป็น user 1พิมพ์ผิดอีกแล้ว user 1นะครับนะ user 1เป็นอะไรเอ่ย user นะครับนะ โอเคนะฮะ อันนี้เราได้ฐานข้อมูลแล้ว ใครดูไม่ทันนะครับ กด pause นะครับ เพิ่ม user type ไปนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ผมกลับมาที่โปรแกรม Dreamweaver ครับ เปิดไฟล์ที่มีฟอร์มการล็อกอินนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นไปในส่วนของโค้ดครับนะต้องเขียนโค้ดนะครับนะ ดูบรรทัดที่เขียนว่า select นะครับ มี username มี user pass พวกนี้นะฮะ แล้วก็ทำการคอมมาครับ เพราะว่าอันนี้คือการดึงครับ ดึงข้อมูลนะ โดยค่า default เนี่ยของ Dreamweaver ที่เราใช้ในการดึงการล็อกอินเนี่ยนะ หรือสร้างการล็อกอินเนี่ยมันจะดึงแค่ 2 ตัว คือ username กับ password มานะฮะ field ที่เป็น username กับ field ที่เป็น password ทีนี้เราต้องการอะไรเอ่ย ดึง field ที่เป็นอะไรครับ ประเภทของสมาชิกนะ ก็คือ user type user type ได้มาจากไหนครับนะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ user type ได้มาจากตรงนี้นะครับนะคือที่เราสร้างขึ้นนะ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะมีการ modify ในส่วนของ login user ที่ Dreamweaver มันสร้างให้นะครับ ทุกครั้งที่เราเซฟหรือเราทำอะไรลงไปเนี่ย มันจะมี alert แจ้งอย่างนี้นะครับ กดโอเคไปนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณ modify ตรงนี้ไปแล้ว คุณห้ามไปแก้ไขหรือไป double click Login user ในอะไรเอ่ยใน binding หรือในส่วนของserver behavior นะห้ามไป double click แล้วนะครับนะห้ามไป double click แล้วนะฮะก็คือต้องมาเขียนโค้ดอย่างเดียวแล้ว คุณจะใช้ tool ไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคนะฮะได้แบบนี้แล้วนะครับ จากนั้น scroll หานะครับ ตรงนี้นะครับนะขอ copy แล้วกันนะ เพิ่ม section เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ ผมตั้งชื่อ section ว่าdw แล้วกันนะ dw underscore user type นะดูตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับอ่ะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ user type ดูตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะฮะสำหรับเท่ากับตรงนี้ใช้ mysql result นะ result นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ภายในเครื่องหมายวงเล็บของ MySQL result เนี่ย มันต้องการอะไรเอ่ย มันต้องการค่าที่ได้มาจาก MySQL query คือตัวนี้นะครับ login rs นะ อาจจะเป็นตัวแปรอื่นก็ได้นะ แต่ขอให้ได้มาจาก MySQL query แล้วก็เป็นการ query ที่มาจากอะไรเอ่ย login rs query ที่มีการ select SQL ตัวนี้นะฮะ ในที่นี้ก็คือตัวแปรนี้นะครับนะ มันต้องการค่าแรกปึ๊บนะ ค่าที่ 2 คือเลข0นะ ค่าที่ 3 นะครับ ต่อมาค่าที่ 3 นะฮะ ก็คือหมายเลข field ครับ หมายเลข field เราก็นับเลยครับ username เนี่ยเป็น 0 อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 นะ เหมือน array นะ แสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการเก็บ user type เนี่ย ลงตัวแปร section เนี่ย เราต้องระบุเลข 2 ลงไปครับ เขียนแบบนี้นะครับ จากนั้น save ครับ นะ ถ้า save แล้วมันเด้งอะไรปล่อยมันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ ห้ามไป double click ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตรง server behavior ตรงพวก binding ตรง server behavior เนี่ยห้ามแล้วนะฮะ เนี่ยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ห้ามไป double click นะครับ นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันแก้โค้ดให้เรากลับเป็นเหมือนเดิมต้องมาเขียนโค้ดใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ โอเคพอหน้าในส่วนของตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เปิดไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมาครับ นะ ไฟล์ชื่อว่า for admin นะครับ ที่เป็นไฟล์ต้อนรับเนี่ย นะ ซึ่งได้มาจากคลิปก่อนๆนะครับผมนะ สมมุติว่านะครับนะ สมมุติว่าผมจะเพิ่มลิงก์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งผมเพิ่มลิงก์ขึ้นมาอีกตัว ดูรายการสินค้านะฮะ ผมเพิ่มชื่อว่าดูรายการสินค้านะครับนะ ทีนี้สร้างไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ครับ เพื่อเป็นไฟล์ list รายการสินค้า ซึ่งรายการสินค้าจะแสดงลักษณะนี้นะครับ มีรายการสินค้ามีลบมีแก้ไข ถ้าเป็น user ทั่วไปไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมจะดึงมาจากตารางรายการสินค้าแล้วกันนะครับนะ new file ขึ้นมาใหม่ครับ เป็น PHP กด create ครับ save ครับ save ผม save ชื่อว่า view Product แล้วกัน นะ view product.php นะได้อันนี้แล้วนะครับนะ ผมพิมพ์สักนิดนึงแล้วกัน โอเคนะฮะทีนี้นะฮะไปที่หน้า for admin ที่เราสร้างตรงดูรายการสินค้าไว้นะครับนะเลือกครับ จากนั้นทำการสร้างลิงก์ครับให้ลิงก์มาที่ไหนครับนะเดี๋ยวยกมาตรงนี้นะลิงก์มาที่ไฟล์ view product ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่ครับกดโอเคได้เลยครับเรียบร้อยแล้วเป็นลิงก์แล้วนะครับ นะทำการ test เบื้องต้นนะวิธีการ test เบื้องต้นก็ไปที่หน้าไฟล์ index หรือไปที่หน้านี้นะหน้า login นะครับนะกดอะไรเอ่ย F12 test ครับ ทำการ login ครับ นะถ้ามันยัง login ได้แสดงว่าโอเคแล้วนะครับนะกดไปดูรายการสินค้าครับนะดูรายการสินค้ามาแล้วนะครับนะ ทีนี้ไปที่หน้า view product ครับ นะอันนี้เราเอาแบบว่องไวเลยนะ enter ลงมาครับ ไปในส่วนของ insert panel ครับเลือก data นะครับ scroll หาครับ scroll หาที่เป็น dynamic data นะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะ dynamic data คลิกครับ เลือก dynamic table ครับ ปึ๊บนะฮะ เรายังไม่ได้สร้าง record set ทำการสร้าง record set เพื่อสร้าง dynamic table ครับคลิกที่นี่ครับ record set นะฮะชื่อ record set ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันเพราะเราใช้ตัวเดียวนะฮะ table ให้เราเลือกไปที่ table ที่จะแสดงอะไรเอ่ยรายการสินค้า หรือถ้าเกิดของคุณเป็นอะไรเอ่ยข้อมูลอื่นก็เลือกตามนั้นนะครับนะอันนี้ผมเลือกไปที่รายการสินค้านะครับนะโชว์ทั้งหมดเลยเอาแบบไวๆนะครับนะกดโอเคเลยนะปึ๊บกดโอเคเลยครับปึ๊บนะฮะ บอกว่าให้แสดงทั้งหมดแล้วกันนะที่ record set 1 ตอนนี้เป็นขั้นตอนการสร้าง dynamic table นะกดโอเคไปปึ๊บเรียบร้อยแล้ว อ่ะทีนี้ ผมจะทำการอะไรเอ่ยเพิ่ม field เพิ่ม field อะไรครับเพิ่ม field ที่มี option ตรงนี้เป็น option ตรงนี้ลบแก้ไขนะฮะของเดิมไม่มีนะฮะผมเลือกไปที่ตารางทั้งหมดครับ นะจาก Dynamic Table ที่เราสร้างขึ้นคอลัมน์นะฮะตรงนี้มันมีแค่5ผมใส่เป็น6นะใส่เป็น6นะฮะทีนี้พอได้มาแล้วนะครับที่ field ตรงนี้ตรงหัวตารางนะครับนะผมพิมพ์ option นะสมมุติว่าตรงนี้เป็นการลบแล้วกันนะ เป็นการลบแล้วกันนะ โอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น user ทั่วไปจะไม่เห็นคำว่าลบ นะถ้าเกิดเป็นแอดมินจะเห็นนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ลักษณะนั้นผมกลับไปที่ในส่วนนี้นะครับผม refresh ครับเห็นไหมลบ นะมาแล้วนะฮะแสดงว่าโอเคแล้วนะถ้าเกิด user ทั่วไปจะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดแอดมินเห็นนะครับโอเคทำยังไงเรามาดูกันนะครับนะ ที่ตรงนี้นะครับในส่วนของลบตรงนี้นะฮะไฮไลท์ไว้ครับ นะไปที่ในส่วนโค้ดครับ นะก็คือคอลัมน์นี้จะไม่เห็น นะโอเคนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้นะครับผมเปิด PHP ครับ ผมเขียน if ครับ if วงเล็บแล้วปิดกาทิ้งไว้แบบนี้นะครับให้คุมตรงไหนครับให้คุมตรงนี้ครับตรงคำว่าลบเนี่ยนะ เอาปีกกาปิดไว้ตรงนี้ครับปึ๊บแล้วค่อยไปเขียนเงื่อนไข นะเงื่อนไขตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย section ถ้า section อะไรครับ section ที่เราเขียนไว้กับ index เนี่ยกลับไปดูที่โค้ดนะครับตรง index เนี่ย scroll ขึ้นไปนะฮะ ถ้า section ที่ชื่อว่า dw user type เท่ากับ admin นะคำว่า admin ได้มาจากไหนครับคำว่า admin ได้มาจาก database ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ admin ก็คือ user type เนี่ยถ้าได้คำว่า admin เนี่ย นะถ้าได้คำว่า admin เนี่ยจะให้โชว์คำว่าลบ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่มีคอลัมน์นี้ นะแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่มีคอลัมน์นี้งี้เป็นต้นนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับเขียนแค่นี้ยังไม่พอครับ scroll ขึ้นไปด้านบนสุดครับ นะฮะ ตรงในส่วนนี้นะครับนะเขียนครับ section start ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะตรงนี้บรรทัดที่3นะ section start ต้องเขียนบรรทัดนี้นะครับหรือบรรทัดบนสุดนี้ก็ได้นะฮะ เพื่อเปิดการใช้ section โอเคนะครับนะผมกลับไปที่ในส่วนตรงนี้นะครับ นะผม refresh ครับยังได้นะครับนะนี้ผมกลับไปนะผม log out ออกจากระบบก่อนนะฮะผม login มาด้วยuser 1 ตอนนี้เป็น user นะผมจะ login ด้วย user 1 password 1234นะผมใส่ 1234 ผมกด login now ครับคนนี้เป็น user นะเห็นไหม user 1 ดูรายการสินค้าครับตรงลบไม่มีแล้วครับ นะผม test อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้จะเป็นแอดมินเข้ามาครับ แอดมิน4567นะ login ครับอันนี้เป็นแอดมินนะครับปึ๊บมาแล้วมีลบแล้ว นะฮะ <coughs> อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย การแสดงข้อมูลที่แตกต่างกันนะอยู่ตรงไหนครับนะ จุดสำคัญอยู่ที่ไหนครับการใช้ section dw user type ครับ กับอะไรเอ่ยไวยากรณ์ if ครับ นะตรง option นี่เหมือนกันถ้าเกิดคุณต้องการลบทิ้งไปเลยคุณก็ยกอะไรเอ่ย if ตรงนี้เอาไปคุมตรงนี้ไว้นะฮะ นะก็ตรงตามโจทย์นะครับนะของน้องผู้ชายที่ติดต่อเข้ามานะครับในหัวเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของอะไรฮะการกำหนดระดับของสมาชิกให้มีการแสดงผลข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับนะเงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้นะครับนะอันนี้จุดสำคัญนะครับแล้วก็อะไรเอ่ยเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือต้องมีอะไรครับ ต้องมี Database นะฮะแล้วก็มี field ข้อมูลเนี่ยที่บอกเลยเอ่ยระดับของสมาชิกก่อนถึงจะมาเขียนตรงนี้ได้นะครับถ้าดูอะไรไม่ทันอย่างไรก็กด pause ที่อะไรเอ่ยที่ YouTube นะครับหรือย้อนไปดูนะครับนะแล้วก็เขียนโค้ดตามนะครับผมนะสำหรับท่านใดนะครับนะที่ต้องการติดต่อในเรื่องของการจัดทำคลิปในโครงการ Clip on Demand เนี่ยสามารถเข้ามาที่แฟนเพจนี้ได้นะครับก็คือ facebook.com นะครับนะ www.dwthai นะครับหรือจะอีเมลมาคุยก็ได้นะครับอีเมลก็จะมีตอนหน้าคลิปนะฮะนะครับนะก็สามารถอีเมลมาได้นะครับนะหรือเข้ามาดูที่นี่ก็ได้นะที่แฟนเพจก็จะมีลิงก์ตรงนี้อยู่นะ Clip on Demand นะ ก็กดเข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะให้คุณดูนะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับผมนะฮะหรือถ้าเกิดใครต้องการเรียนนะแบบออนไลน์ก็กดที่เปิดสอนได้จะมีรายละเอียดนะหรือจะติดต่อเข้ามานะครับนะโดยติดต่อผ่านอีเมลนี้ก็ได้นะครับนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะหรือนะน่าจะได้ความรู้กันบ้างโดยเฉพาะน้องที่ติดต่อให้จัดทำคลิป ความรู้นะชุดนี้มานะครับนะก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ